เป็นไง แซ่บบ่
แซ่บบ่เนาะ
สุดยอดเลยเดี๋ยวนี้ ฮะ จักแล้ว นี่บ่เบิดปะ เหลือหลายอยู่ รีวิวหมู สดอดหมดกิน
มื้อนี้เป็นจั่งใด
สู้คือเก่านั่นแหละ
เมื่อยบ่
เมื่อยก็สู้
เพราะว่าเฮาหยัง
จน
อ่ะเก็บไปแล้ว
กินไว้บ่ได้ดอก
เอาเก็บ
เก็บร้านเก็บร้านพี่น้องเก็บร้าน น้องมาเก็บร้านเถอะ เหลือหลายสิ ดูหมูผมครับผม
อย่างสวยงาม
สวยงามเหมือนเดิม ใจจะกินก็เชิญนะ โฟกัสที่3ตัวนี้ เปิดแฟลชให้อย่างเสด็จ ไฟสว่างมันนี่เปิดแฟลช อุ้ยพอสต็อป